นี่เขาบอกตั้งแต่งานเขายังไม่เคยได้นอนด้วยกันเลยวันนี้เขาจะลองดู
นี่แล้วเขากินร้านไหนไม่ได้เลยเขาร้านเดียว
สีแดง แต่พี่อีเนี่ยเป็นสารตั้งต้นของพวกเรา
เมื่อเราเดินทางมาถึงนะครับ สิ่งแรกที่เราทำนั่นก็คือการไหว้สักการะบูชาเจ้าแม่กวนอิม เพื่อเป็นสิริมงคล และก็ผูกโพแดงให้กับนักษัตรประจำปี โดยน้องพลอยนะครับเป็นผู้ไหว้สักการะ เพราะว่าเชื่อกันว่าจะทำให้ชีวิตและหน้าที่การงานของเราเนี่ยดีขึ้น
พี่บี
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเขียว
พริกทุเรียนหมดเลยเนี่ย
ขอบคุณมากครับพี่
เหนียวน้ำทุเรียน
ครับ
นี่จานนี้หลังกลับบ้าน
แต่ถ้าผมไม่ส่งรูปไปให้จิ๊บดูจิ๊บมันก็ไม่ได้บอก
เหรอโอ้ไอ้จิ๊บ
จิ๊บบอก
บอกปุ๊บนี่
ถึงได้โทรไปรีบโทรไปเลยไง
โอ้ไอ้ที่นี่โทรเนี่ยปากซอยแล้ว
อยู่ร้านเหนือแล้วใช่ไหม
เอออยู่หาซอยเข้าหาไม่เจอจะโทรถามไอ้จิ๊บอีกเที่ยวนึง
มันต้องเข้าไอ้ตรง
ไปอ่ะ
มันต้องเข้าไอ้ตรงไอ้หน้าร้านเหนือเนี่ย แล้วมันมีทางผ่านไปผม
เออเดี๋ยวไม้ง่ายกว่าวะ
ต้องไปย้อนใหม่อีกทีนึง
จะโทรพอดี
We got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my
การที่จะรวมตัวกันได้แบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆนะครับ แต่เพื่อนๆก็ปลีกเวลาหาโอกาสมาพบกัน คุยกันอย่างสนุกสนานนะครับ แบบออกรสชาติศรีราชาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวติดอันดับอีกแห่งหนึ่งของเมืองไทย ยิ่งในช่วงค่ำเนี่ย feel ต่างจากในช่วงกลางวันลิบลับเลยนะครับ แต่ที่นี่มีลมพัดตลอดทั้งกลางวันและก็กลางคืน ทุกๆ คนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับ ว่าบรรยากาศที่เนี่ยให้เต็มร้อยไปเลย
Got this place on our own. Do you feel that we got something strong? And I saw you.
ซื้อเบนซ์มาแล้วก็ใช้เป็นโตโยต้าเออใช้มันครบ
เราก็ลืม
ชั่น
นี่ปรับได้เลยพี่วีนี่
วัดเดิม
ขอทิชชู่หน่อยสิ
ก็มีอยู่ร้านอยู่
ก็มีอยู่แล้วครับ เดิมเนี่ยเป็นวัดของเขามีอยู่แล้วครับ
เยอะเลยนะเจ๊เจ๊ไหวไหม
ครับผมอันนี้รู้
อ่ะ
ในตลาดเนี่ยตลาดที่ชาเนี่ยตลาด
เดี๋ยวถุงมันจะแตกเพราะว่า ทิ่ม
จริง
แล้วก็เดี๋ยวเวลา
พี่ไม้อะพื้นเพเดิมเขาก็
เฮ้ยเฮีย
ทางแม่เขาอะ
นั่น ได้อีก
I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way.
จองถ้าอย่างเงี้ยก็ต้องจองล่วงหน้ามาไอ้มา
ไม่ได้ล็อก
น้ำล้าง
นี่น้ำ
จะโน้ตถึงไหนแล้วพี่บูลโน้ตถึงไหนแล้ว เนื้อเขาอร่อยจริง
เข้าไปไม่มีที่จอดจอดที่เดินตาม
You will be the last one I think about. When it all breaks down, I'll wait for you right here. And I swear that we Got nothing to fear. It's a miracle that you and I are finally here. I saw you walking the light,
ต้องกลับ
and the truth may come as a surprise that with you I feel alive. You will be the last one.
พอได้10,000แบ่งจ่ายไป9,000 9,500
ชน
ไม่ใช่ว่าได้
ไม่หมดแก้วนะตายเลยนะหมดแก้วอ่ะ
ผัวเมีย นะเช้ามา
Happy birthday to you นึกถึงประธานกูจังเลยเนี่ย
เช้ามาเก๋บอก
วันเกิดทั้งคืน
เจ๊บอกว่าเลิกกินเหล้าแล้วเข็ดแล้ว
บอกผมทุกครั้งที่กินเหล้าเช้า
ผู้หลักผู้ใหญ่ถูกรางวัลที่หนึ่งผมก็ได้พ่วงมาหนึ่งใบ
ไม่พี่เมื่อกี้เขาบอกว่าหมอดูเขาทักอยู่
ไปเอาเก้าอี้มานั่ง
แล้วแกจะไปว่าอย่างงี้
ดูมาสอง
รับที่เหลือมีโชคเขามีโชค
จะถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้เก๋เบอร์อะไรดูไว้ก่อน
โหเลขเบอร์หนึ่ง
ไม่ถ้ามาเกี่ยวถูกรางวัลที่หนึ่งเราด้วย
ลุงวิทย์เขาบอก80 กว่าอะไรเนี่ยอยู่วะ ลุงวิทย์บอก80 กว่าแล้ว
สมาชิกใหม่ รู้จักเขารู้จักไหม
เฮ้ยเฉลิมโอเคปะโถ
อ้าว
เฉลิม
อ้าวเดี๋ยวแผ่นไม้ที่คู่หนึ่งนี่ข้าวใหม่ปลามัน วันนี้เขาบอกว่าตั้งแต่งานเขายังไม่ได้ตั้งมาเลยจะมาตั้งวันนี้
วันนั้นติดธุระไม่ได้ไป ฮะ ไม่รู้จักเลยเหรอมาดิอยากรู้จักมาอยากรู้จักมาอยากรู้จักมา
นี่ เขาบอกตั้งแต่งานเขายังไม่เคยได้นอนด้วยกันเลยวันนี้เขาจะลองดู
โอ้ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
นี่ คู่เลยนี่ สวยป่ะเจ้าสาวสวยป่ะ เฮ้ยเจ้าสาวสวยไหมดูดิเจ้าสาวสวยไหมเจ้าสาวสวยไหม อ๋อเหรออ๋อโอเคโอเคได้
ไปไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
ลุกนะ
กันน้ำได้วะน่ะ
ดีใจนะเนี่ยที่มา
กันน้ำ
เป็นสมาชิกแคมป์นอนใช่ไหมในไลน์
เป็นพี่
เป็นอะไรใช่ไหม
ทั้งจุดจอดทั้งแคมป์นอนผมตามเลย
ก็ไม่ค่อยได้มา ไม่ได้เจอ
ไลน์นะไม่ใช่เฟซนะ
ไม่ได้
เกียวของ อยากกินปู ก่อนไปจะกินลายอย่างเก้า800
อ๋อพรุ่งนี้มีนัดกับหมอเหรอ
ไม่จะทำแบบดิบ
ดิบคือมันหมดไอ้คันที่มาเยอะแล้วไงไอ้คันนั้น
ในช่วงเช้าๆอากาศปลอดโปร่งมากๆ เสียงน้ำทะเลกระทบฝั่งดังเป็นระลอกระลอก ฝูงนกเนี่ยเริ่มออกหากินบินกันเป็นสาย หลายๆคนตื่นขึ้นมาพร้อมๆกัน เพราะว่าอยากจะออกมาชมบรรยากาศในช่วงเช้าของที่นี่ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ ทุกคนเพิ่งจะเคยมานอนที่นี่เป็นครั้งแรก กับสายฝนที่เริ่มเมื่อคืนเนี่ยโปรยปลายลงมาทั้งคืนทำให้บรรยากาศในช่วงเช้าเนี่ยสดชื่นมากๆ
น้องเอาสุกหรือไม่สุกครับ
พี่เปิ้ล เนี่ยมืออาชีพทอดไข่
ได้ยินค่ะ สวยเหมือนคนทำได้ยินเลย สวัสดีตอนเช้าค่ะลุงเว
เล็กกว่าที่คุณคิด
เดี๋ยวรอกินไข่ บ้านค่ะ
ทุกบ้านเลยเนี่ย
ใช่
เนี่ยปลาเกียร์เพิ่งปลาเกียร์เพิ่งสั่งมาเนี่ย
ตระกูลแคมป์มีหมด
ปลาเกียร์เพิ่งสั่งมานี่แหละ
มาช่วยทำเอง แต่ฉันอยาก
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาไปฉี่ก่อน
น้ำมันไม่ไหล
จะเอาไงละจะเล่นไหม
เล่น
ตอกไข่ใส่ได้เลยนะ
อืม
เพราะตรงนี้ เข้ามา เพราะว่าเวลาสื่อออกไปเนี่ยที่เราทำออกไป คนไม่ได้อยากมา เพราะ โซนเนี้ยมันเหมาะสำหรับ ไม่ไปวุ่นวายทางนู้นนะฮะแล้วทางนู้นก็ไม่วุ่นวายในโซนนี้ ทำให้พื้นที่ตรงเนี้ยมันแยกโซนออกมาเลยว่าอันนี้คือแหล่งท่องเที่ยวอันนี้คือแหล่งแคมปิ้ง ซึ่ง บริเวณนี้แตกต่างกว่ากับที่อื่นที่หลายที่ที่ชายทะเล หลายที่ที่นั่นเป็น งานอะไรเอกชนแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็น
เอาทรายขึ้นมา
ของหลวงของรัฐ สามารถปรับปรุงได้หมด กลายเป็นว่าเพิ่ม แหล่งท่องเที่ยวเป็น2จุด ไม่ใช่น้อยนะฮะ ถ้าผมนี่นะถ้าเกิดมาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็น100 คันนะ100 คันยังทำได้นะ
ใช่
อย่าไปมองว่าโอ้แค่นี้คุณจะเอารายได้ตรงนี้มานะฮะ ตรงนี้มันเป็นอะไร ที่เสริมรายได้ของ เข้าท้องถิ่นนะอย่ามามองว่าเล็กๆนะน้อยๆนะฮะ เพราะมันราคาเดียวกับอุทยานเลย
เพราะเกาะลอยอ่ะเกาะลอยตัวที่เราเห็นอยู่อ่ะเมื่อก่อนมันมีแค่ไร่เดียว
ใช่
แค่นิดเดียว
รอบไร่ไม่มีที่
แล้วก็ทำให้มันเป็น3 ไร่ได้นี่มันก็โอเคอะ
ลงจากวัดลงมาชายเขาอะถึงทะเลแล้ว แต่ตอนนี้ไปดูดิโอ้โหผมไปดูใหม่ทีดิโอ้โหอะไรวะเนี่ยเป็นลานกิจกรรมเป็นลานคอนเสิร์ตเป็นลานอะไรเยอะแยะสร้างภูมิทัศน์เข้ามาเยอะมากและสวยด้วย สวยขึ้นเยอะนะฮะ
เนี่ยเขาไปเอาหินอย่างเงี้ยมาจากไหน
อันนี้เป็นหินไอ้ที่ไอ้นี่ทำครกไง
อ๋อ
ทำครกพวกไอ้นี่ที่เอามาอ่างศิลาสมัยก่อนเขาเอามาทำครก มันมีสกัดเป็นก้อนๆแล้วซื้อมาจากไอ้น่าจะมาจากจังหวัดตากเพราะแถวนี้ไม่มีแล้วนะ มาจากจังหวัดตาก แล้วครกอ่างศิลาตอนเนี้ยไม่ใช่อ่างศิลานะแต่ชื่ออ่างศิลา
อ๋อเหรอ
แต่เป็นครกจังหวัดตากทั้งหมดเลย แล้วไอ้ที่เขาเคาะตอนเนี้ย เขาไม่ค่อยเคาะเป็นพิธีว่ามียังมีนะแต่เคาะส่งมาจากจังหวัดตากทั้งนั้น
อ๋อ
อ้าวแล้วมันน้ำมันมาด้วยอ่ะ
หางมัน
อ๋อ
มีน้ำ
ถามเยอะพ่ออย่าให้มันกินเลย
มีละ
คนอื่นคือไม่ถามนู่นถามนี่ถามนั่นเลยเขากินแล้วเขาก็เฉย
อ้าวนั่นแหละมันต้องถามมันถึงจะรู้ ไม่ถามก็แบบพี่เปิ้ลนั่นไง
ๆ
อะไรก็พ่อ
งกไม่ได้
อะไรก็พ่ออย่างเนี้ย
อ้าวแล้วจะมีพ่อไว้ทำไมล่ะ
เออไว้ทำอะไร
วันนี้วันแม่นะเก๋มาทำอะไรฉันนะ
แล้วไม่อยู่บ้านให้แม่ให้ลูกไหว้
ลูกมันถามว่าทำไมคุณแม่ไม่กลับอาทิตย์นี้
เขาบอกเลยไหมบอกนั่นเนี่ยวันแม่ต้องให้แม่ไปตามใจ
ขอลองกินดูหน่อยนะ
เอาเลยค่ะพี่
ยี่ห้อนี้ไม่เคยกินเห็นโฆษณาเหลือเกิน
ผมไม่อยากไปหาแม่แต่ผมไปไม่ได้แล้วยังไม่อยากไปด้วย เคยไปรอบแล้วมันไล่
อยากไปหาแม่ไหม
มันไล่กลับ
ต้องใช้แบบนี้
มันไปมารอบนึงแล้ว
ไปแล้วมันไล่กลับ
นรกยังไม่ต้องการเลย
มัน นี่
เอาบังลม
อ๋อ
ก็มาบังตรงนี้เลย
อ๋อมีจุกเล็ก
มันหมุน
แค่คลายเฉยๆใช่ไหม
เวลาทำอาหาร
นี่แหละ
คิดถึง
ตอนซื้อมานะครั้งแรกที่ซื้อมาเนี่ย
เปิดไม่เป็น
พวกไม่เปิดไม่เป็น
เปิดฝาเลย
ไอ้ผมว่าเป็นไอ้คนอื่นนั้นไม่เป็นแต่จับจะกิน เอามีดเฉือนเลย
โอ้ย
โอ้ทำไมไม่ถามกู
ดีนะเมื่อกี้พี่อีทไม่เอาพี่เจือ
เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ
แล้วไม่ได้ของตัวเองด้วยนะ อย่างเมื่อพี่เลยหยิบไปกินเอามีดเฉือนเลย นี่ยี่ห้ออะไร
ขายอึ้งขายโบ
Happy birthday to you
เอาไข่แดงไหม
ลูกนี้เสร็จแล้วค่ะ
ไม่พี่อ่ะก็ได้ก็ได้
อะไรวะ
อีทไม่กินเหรอ
สามฟองเอาอีกฟองไหม
เหลือแล้ว
หรอ
เหลือแล้วพี่ขอละ2 ฟองเลย
ได้ค่ะรอแป๊บ
ไม่มีพอ
ไม่หมด ได้ครับ
ไม่น่าละหุ่น slender ไข่แดงก็เป็น
ไม่ฟอสฟอรัสมันสูง
ระวังน้ำนะ
ถ้ามันไม่เค็มเดี๋ยวหนูเอาซอสให้
คิดบวกเอาคิดบวกบวกตลอดบวกตลอด ซื้ออะไรมาก็บวกอ๋อที่มาของคิดบวกโอเคพี่ก็เลยไม่เครียดไง คิดบวกตลอด
นัดไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองชอบที่สุด
โอ้
อยากไปซ้ำ
มันเยอะ
เอาที่เดียว
เอาที่เดียวเหรอ
แล้วก็แบ่ง
พร้อมยังครับ
ว่ามา
ผมชอบไปที่บ้านรักไทยครับ
บ้านรักไทยที่สุด
บ้านรักไทยแม่ฮ่องสอน
เหตุผล
อากาศมันเย็นตลอด 14 องศา และที่สำคัญมันเป็นบทพิสูจน์ครับการเดินทางมันโหดดีครับผมชอบครับ
มาครั้งนี้ที่เกาะลอยก็ได้เจอพี่ๆน่ารักทุกคนอบอุ่นมากค่ะได้เจอใครตัวเป็นๆทั้ง ป้าเขียวลุงวิทย์แล้วก็ พี่อีทเลยค่ะต้องขอบคุณนะคะที่เปิดโอกาสให้เก๋เข้ามาในกลุ่มนะคะต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ
ที่เนี่ยแหละครับ
มันดียังไง
โหร้อนดีพี่ กลางวันร้อนครับ ตอนเย็นโอเคลมแต่มีลม แต่ บรรยากาศกลางคืนสุดยอดมาก สนับสนุนครับ ที่นี่
มาคนเดียว
เขาบอกได้4 คัน4 คันโดยที่รถไม่รู้จักกันแต่ถ้ารู้จักกัน อาจจะถึง10ครับ
ไร่ยาแย้มหนึ่งเลย ผมชอบมากได้ feel ไร่ยาแย้มนี่ อันดับหนึ่งหนึ่งค่าบริการน้อย วิวหลักล้านค่าบริการหลักร้อยห้องน้ำพร้อมทุกอย่างพร้อม เสียแค่การเดินทางนิดหนึ่ง
ถ้าแนวผมนะผมชอบเขาใหญ่ครับไม่ใช่ไปยอเขาใหญ่นะครับผมชอบเขาใหญ่ตรงที่ว่าหนึ่งอากาศธรรมชาติเพราะแนวผมเป็นแนวธรรมชาติแล้วก็ไม่ไกลจากบ้านมาก
เขาใหญ่ค่ะอากาศที่นั่นดีมากค่ะแล้วก็ออกซิเจนสูง มันเหมาะสำหรับคนป่วยกับคนสูงอายุค่ะ ก็ป้าเกียวก็เป็นทั้งสองอย่างทั้ง
สูงอายุด้วย
สูงอายุด้วยแล้วก็เป็นคนป่วย ไปอยู่ที่นั่นแล้วมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
Made it here, but all I hear are all of the voices inside of my mind, bringing all the doubt and all my fears, all tangled up, caught in all of the lies. I'm searching for the missing piece, but looking for a song to sing, to calm this heart inside of me. Oh, it's the love you are, so unconditional to me, deeper than any Scar. Higher than any star I reach. Oh, it's the love you are. Oh, oh. Rainfall, dry ground, light in the darkness and wind in the sail. I need you, I need you, and oh God, I always will, 'cause it's the love you are, so unconditional to me, deeper than any scar, yeah, higher than any star I reach. Oh, it's the love you are, so unconditional to me, deeper than any scar, higher than any star I reach. Oh, it's the love you are, yeah, yeah. Oh, it's the love you are, yeah. And oh, I'm looking for the missing piece. Been looking for a song to sing, to calm this heart inside of me. But I found everything that I'll ever need, yeah. Deep inside, you won't ever leave. Now I hold my head high, I can see. Yeah. Oh, it's the love you are, so unconditional to me, deeper than any star, higher than any star that I reach. Oh, it's the love you are. Oh, yeah. Oh, it's the love you are. Yeah.